ปกติเราจะเห็น เราจะอุทานว่าคุณพระช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ มาดูไฟนี้แล้ว ไม่มีใครช่วยพระเลยนะ So, yeah มาถึง เราถึงสิงคโปร์กันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดลงจากเครื่อง เรามาถึงตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงห้าสิบห้านะครับ อีกนิดนึงก็จะห้าโมง เดี๋ยวเราจะไปที่ด่านกัน เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหม ครับ ก็ ถือว่า โอเค ไม่มี นี่ฮะ ก็โหลดลงเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินหลักนะครับ ไอ้ที่ลุ้นสุดๆนี่ก็คือ ไอ้เรื่องของ ปากกาครับดีไม่ได้เตรียมปากกามา สายการบินก็ ถือว่า โอเคครับ เป็น local ที่ สนุกดีครับนี่ บรรยากาศของ สนามบินนะครับ เรามาไฟเนี่ยฮะ เราก็มาถึง สิงคโปร์นะครับ นี่ฮะ สิงคโปร์แอร์ไลน์ มาถึงเรียบร้อยแล้ว นี่คือเวลาท้องถิ่นก็จะสักประมาณ ห้าโมง นะครับ ก็ไปที่ น่าจะเป็นการ โอ้นี่นะฮะ เราจะเจอแต่ดงบังจิงกี้วันนี้เรามา เจอดง พระนะครับ บรรยากาศ ของสนามบิน อืม คือจริงๆเรามา ที่นี่สิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดคือ วัฒนธรรมครับเขาไม่รู้ว่า ผู้หญิงเนี่ยมันไม่สามารถไป โดนตัวของพระได้ สายการบินโดนกันมันเลยครับ แอร์บอกว่าให้ท่านเอากระเป๋า ลงไปด้านล่างเนี่ยท่านก็ไม่ได้เอานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่า สถานีต่อไปของเราคือ Immigration yeah just okay ผ่าน immigration มาแล้วครับ เรา ลุยกันต่อ วันนี้จริงๆเราปรับแผนนิดนึงเราว่าจะไป Garden by the Bay แต่ว่าเราเห็นเวลาแล้วมันเหลือเยอะครับ คิดว่าน่าจะจบ Garden by the Bay วันพรุ่งนี้ เพราะว่าเรา ขอไป สะพานไม้ก่อนดีกว่า ไม่ใช่สะพานจริงมันคือสะพานไม้นะครับเรามาดูว่าสะพานไม้ ที่นี่เขาเป็นยังไงนะครับ ผมรู้สึกว่ากล้องมันปลกแกมากเลย โอเค ดีขึ้นละ นี่เราผ่านด่านแล้ว ไปถาม ก็มีสองคำถามนะครับว่า คุณมากับใคร ผมก็บอกเขาไปว่าผมมาคนเดียวนะครับ คำถามที่สองเขาก็ถามว่า อ่าคุณทำอาชีพอะไร เราก็บอกไปว่าเราเป็น Public Relation in University นะครับ เขาก็โอเค work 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 ส่ง โอเค เราก็ ก็ตอบตามที่ตอบนะครับ เมื่อกี้แอบ แอบโง่ๆไปนิดนึงนะครับ ไปเจอทางที่มัน ไม่ใช่ทางอ๋อ โอเค ออกมาข้างนอกแล้ว อากาศดีร้อน หนักมากเลย เดี๋ยวเราจะไปหา บัตร อ่า Easy Link นะครับ ในราคา สิบห้า เหรียญ Easy Link Easy Link โอเค เราเจอกันครับ เป็นไงฮะ ก็ เดี๋ยวเราต่อเมื่อกี้ไปถามที่ information ว่า เราจะซื้อ Easy Card ได้ที่ไหนนะครับ เขาก็บอกว่าให้อยู่ลงไปที่ รถไฟฟ้าใต้ดินเลยนะครับ เขาก็จะมีขาย ราคาก็จะถูกกว่าที่ซื้อที่สนามบินนะครับ วันที่นี่ดีจริงๆ จริงใจจริงใจนะครับ นี่ครับข้างล่างครับ เราถึงแล้วรถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวเราไปซื้อ Easy Card กันนะครับ ตอนนี้เราถึง <coughs> สถานีไชน่าทาวน์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรถไฟฟ้าเป็น North East Line นะครับ เพื่อที่จะไป Harrison Bridge ตอนนี้เวลาก็ หกโมงเจ็ดนาทีนะครับ วันนี้พระอาทิตย์ตกก็ประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ลุ้นดูว่าจะทันสะพานไม้ที่มี เอ่อ ที่มีแสงสีเหลืองๆไหมนะครับ ทางค่อนข้างซับซ้อนเลยนะครับ เดินตรงไปก่อน ก็ไม่งงเลยครับ ก็มีทางลง แต่เมื่อกี้เรา เราขึ้นรถไฟฟ้ามาเนี่ย หลายสถานีไม่รู้ว่าบัตรเราใช้ได้ไหมครับ นี่คือคนกำลังลงมานะครับอ๋อเราเจอแล้วครับสายรถไฟฟ้าอีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอากาศที่นั่นเป็นยังไงนะครับ เดินกัน เปลี่ยนไฟโดยทันที โอเคกำลังจะไปขึ้นรถบัสนะครับ ไอเราก็งงว่า ยิ่งมาคนมันก็ยิ่งหายนะครับ ถ้าไปแล้วปิดนี้หรือว่าเจอฝนนี่ฮาเลยนะครับ อ๋อ มาลุ้นดูครับ เหมือนพื้นจะเปียกๆ ถ้าเจอฝนนี่ฮาเลยนะครับ ไม่น่ารอดนะครับ บอกให้ออกประตูบีก็จะเจอป้ายรถเมล์ไหนวะ ป้ายรถเมล์อ๋อเจอแล้วฮะเนี่ยแพลตฟอร์ม B ออกมาในห้างพอดี ห้างอะไรห้างอะไรนี่อ๋อเราเห็น cable car แล้วครับเห็น cable car แล้วครับ เราต้องเดินไปขึ้นรถเมล์แต่รถเมล์ป้ายอยู่ไหน เห็น cable car ไหมครับ โอ้ my god สวยมากนะครับ ขอถ่ายรูปตรงนี้สักทีหนึ่งนะครับ เรามารอรถเมล์นะครับ หนึ่งสามหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่ห้า เพื่อที่จะไปสะพานนะครับ ดูอากาศแล้ว อ๋อ น่ากลัวมากนะฮะก็จะมี เนี่ยฮะ กระเช้านะครับ บินข้ามหัวเราไปเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ รถ โอ้เรามาถึงแล้วนะครับ นี่คือ HendersonWaves ตรงหน้า อันนี้ครับ ทางข้ามเราก็ต้องข้ามอะไรแบบนี้ นี่ทางขึ้นนะครับ ตัวโหดพอดูเลย
Anas din na siyang tatambay. Tapos kasi pag
เวฟ อย่างนี้เราเห็นแล้วครับ นั่งรถเมล์มา ก็โหดพอควรเหมือนกัน จะบอกว่าจริงๆเรามาถึงนานแล้วครับ ผมไปถาม รถเมล์ว่า ไอเนี่ย ไปทางไหน เขาก็บอกว่า อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> ผมถามว่าคันนี้ไปไหม โอ้มันไม่ไป สุดท้ายแล้วผมก็ขึ้นคันเดิม แล้วคันเดิมก็ไป สุดท้ายแล้ว คือ กูพูดไม่รู้เรื่อง หรือ รถเมล์ฟังกูไม่รู้เรื่อง นี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับ ก็โหดพอควร ที่เหมาะกับการวิ่งมากกว่านะครับ